จ้าสวัสดีค่ะบัดนี้เฮามาเบิ่งคุณแม่เด้อเพิ่นมาตั้งแต่ขอนแก่นเพิ่นได้ตัวใดเนี่ยเพิ่นมาตั้งแต่วัดกุดแห่พะนะว่า
อืม นี่เห็นบ่นี่
ใส่คุณแม่โซ่ดูคุณแม่โซ่โซ่
นี่นี่
คุณแม่เห็นมาแต่ไสน้ออันหกหนึ่งเนี่ย
นี่ปากจระเข้
อยู่ปากจระเข้พะนะพี่น้องเป
นี่มีมั้ย เออิ
ดเราซื้อแม่พี่น้อง แสดงว่าเราเห็นคักเติบอยู่เด้นี่
เออแม่นหมดเลขตัวเก่าตัวเดียวหมด
จ้า เลขตัวเก่าเห็นสองตัวบ่คุณแม่
สาม
สามตัวตัวใดแน่ตัวหนึ่ง
ก็นี่แหละห้าหกหนึ่งห้าหนึ่งหกซื้อแล้วลูก
ห้าหนึ่งหกห้าหกหนึ่งพะนะพี่น้องเพิ่นเห็นจากปากจระเข้คือคุณแม่มาตั้งแต่อันวัดกุดแห่แล้วจังมาพี่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
อ๋อคุณแม่เราสายบุญเนาะพี่น้องเราไปทำบุญวัดกุดแห
ตามมาทำบุญตั้งแต่โดนพาลูกพาหลาน
่ แล้วเราก็มาทำบุญอันหลวงพ่อนิรนามนำ
<laughs>
อ่าบัดนี้เราก็อันคุณแม่ฝันดีบ่ก่อนสิมาวัดเฮา
เอาฝันเห็นอันหลวงพ่อพิบูลแต่เป็นเหรียญ
บ่ฝันเห็นหลวงพ่อพิรุณแต่เป็นเหรียญ
อันฝันว่าอันอันเนี่ยขันแบบนี้เลย
บ่โอ้
อันจานจานเล็กแบบนี้เลยแล้วเพิ่นเอาอันดอกไม้ดอกไหลใส่บัดนี้
โอ้ โอ
ไฟมันไหม้ธูปอันพระกันเรื่อยๆพระก็เลยหลุดลงมาสิ
้ โอ้จ้ะ
แม่เลยไปหักไม้มามาเคลียร์เอาพระ
อืม
เคลียร์เอาเหรียญเพิ่นน่ะ
เชียร์เอาเหรียญหลวงพ่อพิบูลเฮาได้หยิบ
เคลียร์เอาเหรียญหลวงพ่อพิบูลเพราะว่าตื่นก่อน
โอ้บ่ทันได้หยิบเอาอยู่บ่แม่ตื่นก่อน
จับถือพระแล้วว่าได้แล้วล่ะ
โอ้ได้แล้วโอ้แสดงว่าคุณแม่เพิ่นได้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าอัน อัน ตื่นก่อน
ตื่นก่อนเหมือนว่าคุณแม่
อืม
บัดนี้ก็ตื่นขึ้นมาก็เลยได้มา
ตื่นฝันแต่เมื่อวานนี่
บ่คุณแม่ท่านได้ไปวัดพระแท่นไปค่ะ
นี่ละคะกลับนี่แหละ
ขากลับนี่ก็สิแว่แม่นบ่จ้า
แมน
ฝันเห็นเพิ่นก็ต้องไปหาเพิ่นเนาะคุณแม่เนาะ
แมนแมน บ่เคยฝันเห็นแบบนี้จักเทื่อ
จ้าบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อไฟไหม้จานว่าติ
ไฟไหม้จานย่านแบบนี้เลยย่านแบบนี้เลยนี่มีดอกไม้ดอกไหล
จานเหล็กนี่แหละว่าติมีดอกไม้จานขันหาเฮานี่แหละว่าติ
อืม ตามนี่แหละ
แล้วนี่ไฟไหม้แล้วบัดนี้ไหลลง
ครับครับเดี๋ยวลื่นนะเหรอลูก
อ๋อ
อันนั้นนั่นนั่นเห็นไหมพูดไม่ขาดคำ
แสดงว่าคุณแม่เพิ่นฝันเกี่ยวอันหลวงพ่อพิบูลเฮาเนาะพี่น้องเพิ่นฝันเกี่ยวแล้วบัดนี้เพิ่นก็บ่คิดว่าเพิ่นสิได้มาดอกบัดมื้อนี้เพิ่นพันได้มาเพิ่นก็เลยสิไปแวะ
มันเป็นวันเสาร์หลาน นั่นพอดี ขาดผู้หนึ่งได้นี่หลาน
บ่
ไปสอบโอเน็ต
บัดนี้ เพิ่นไปวัดอันกุดแห่ก่อนแล้วเพิ่นจังค่อยมาวัดอันหลวงพ่อนิรนามเพิ่นไปวัดกุดแห่เพิ่นก็เลยไปพ้ออันไปเบิ่งอีแขเพิ่นก็เลยเห็นนั่น
อีแขตัวน้อยตัวเก่าน่ะอยู่หน้าศาลาน่ะ
เต้คุณแม่เห็นอยู่ในปากแม่นบ่ค่ะ
เห็นอยู่ในปากทางสิกลืนทีละอันพ่อตู้ตำรวจว่าไสละเจ้ไสละเจ้แล้วไปซองเบิ่งก็เลยเอามือเดเข้าไปซี่แล้วเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ย อืม อืม
โอ้แม่นของเจ้าอีหลีแต่แล้วไปขากวดซื้อบ่ทันแม่แม่ซื้อเบิดก่อน
คุณแม่เอาผู้เดียว <laughs> เราก็สิไปซื้อมึง
ซื้อ ซื้ออยู่หันอันหมดสองพันกว่า <laughs> แล้วมาแบ่งให้ผมแหน่โอ้ยของซีนแบ่งกันบ่ได้ดอกล่ะเลยว่า
<laughs> เดี๋ยวคุณแม่ละกันออกหาหกหนึ่งนี่คุณแม่เราได้เต็มเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เออหาหกหนึ่งหาหนึ่งหก
หาหกหนึ่งหาหนึ่งหกจับใส่กันเนาะพี่น้องเนาะถ้าเกิดผู้ใดมักน้ำเพิ่นก็จัดผู้ใดขัดกับพานคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
แล้วแต่บุญแล้วแต่นั่นไผดอก อันนี้ไม่หยัง
แตงโมแม่ถุงละเศร้าจ้า
โอ้ โอ้
ถุงละยี่สิบบาทจ้าเย็นดีค่ะของแม่ค้านี่มีมีไม้ให้พร้อมคุณแม่
ก็เย็นดีแท้
จ้า
ขึ้นรถไปนี่มัน ลืมหอดกินข้าว
อันนี้กี่บาทนี่
หนึ่งร้อยบาท
ร้อยเดียวลูกโลละร้อยค่ะสตรอเบอรี่เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมาแวะ ผู้ใดมาวัดก็มาแวะ หาเจ๊ตู่พารวยหน่อยนะคะซื้อสตรอเบอรี่ติดไม้ติดมือเมื่อ ไปหาลูกฝากลูกฝากเต้านำ
อ๋อก็ นี่ไง
เนาะพี่น้องแตงโมก็มี
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ไปลูกไป
คุณแม่ขอบคุณเด้อแม่เด้อที่ให้แนวทางลูกหลาน
จ้าจ้า จ้าจ้า
ละพี่น้อง คุณแม่เพิ่นก็มาแต่ขอนแก่นบ้านใดก็แม่
มาได้มาแต่ขอนแก่นมาแต่อุดร
เอามาแต่อุดรบ่เอาลูกเว้าผิดตาสันบ้านใดแม่บ้านใด
อืม ไอหมู่บ้านเดอะไอเดอะลิส
หมู่บ้านเดลิดพะนะพี่น้องมาแต่ในอุดรเฮานี่ล่ะคุณแม่เพิ่นเป็นสายบุญเพิ่นก็จ้าขอบคุณเด้อแม่เด้อ
เออ ไปเลยได้อล่ะ จ้ารถรถรถเราอยู่ไหนล่ะ
คุณแม่เพิ่นเป็นสายบุญเนาะพี่น้องบัดที่นี่เพิ่นไปวัดกุดแห่เพิ่นเลยไปเห็น เพิ่นก็เลยไปเห็นนั่นเลขอยู่ในปากอีแข เห็นเลขอยู่ในปากอีแขบัดที่นี่เพิ่นก็เลย ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้หมดอยู่ในวัดกุดแห่เพิ่นกวดเอาหมดเงินสองพันกับยี่สิบใบเนาะพี่น้องเนาะ ยี่สิบใบนี่ก็คือว่าเพิ่นซื้อตัวเดียวเลยคือห้าหนึ่งหกหกหนึ่งห้ากลับไปกลับมาพี่น้อง ผู้ใดมักกะจัดนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะขันผู้ใดคัดกะผ่านคือเพิ่นวานล่ะ จ้าอันนี้ก็คือ เพิ่นก็หาทำบุญ แต่เพิ่นมาวัดนี้เพิ่นก็บ่เห็นหยังดอกเพิ่นก็สิเอาแต่นำ หลวงพ่อนิรนามเฮานี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นหังไปเห็นโศกมาจากวัดกุดแห่แล้ว นำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ